จุดศูนย์ เอฟเฟกต์นะคะ สิบสองจุดศูนย์ ลูกแก้ว ยี่สิบ อิโมจิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คูปองเราจะได้อะไรบ้าง ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ เราคิดว่า skin อะมันน่าจะออกตั้งแต่ มันน่าจะออกแค่ตั้งแต่ สองสามร้อยคูปสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับร้านค้าพเนจรนะคะ ซึ่งมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นร้านค้าพเนจรเริ่มต้นหนึ่งคูปอง แล้วก็ได้รับ skin สูงสุดนะคะ สาม skin ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นี้นะคะ ทุกคนเราขอทำการอนุญาตนะคะ แคปอ่าภาพหน้าจอได้ไหม มันแคป เอ้ยแคปภาพหน้าจอนะคะ อ่า แบบนี้แล้วเราก็กด อ่า กด save ไปนะคะ เอา เอาไปทำปกคลิปนะคะ <laughs> ก็จะมี skin ของตัวเอกเนียวแล้วก็ตัวเตียวเซียนนะคะ จะมีรอเรียวด้วย ซึ่งตัว อ่า เอเลนดอร์อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่เห็นนะตอน อ่า อ๋อ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ก็จะมีตัวเอเลนดอร์นะคะ กับตัว เออเขาเรียกว่าอะไรตัว อาดูอินนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูทีละ skin กันดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเป็น skin ละ limited นะคะของตัวเอ็กเนียจริงๆอ่ะ เราอ่ะก็อยากเติมเอาไปสุ่มอยู่นะ แต่เราไม่มีเงินนะคะ เอ้ย ดูดิ เป็น limited สีส้มนะคะ เป็นหุ่นยนต์แบบนี้เลย อ่า ภาพอาจจะ delay นิดนึงนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวีเจ็ดเพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เรานะคะไปทำการดู skin ของตัวเตี่ยวเซียนแล้วก็ตัวอ่าตัวรอเรียวนะคะ ก็จะมีตัวอ่าเออชื่อว่าอะไรนะ เราก็ลืมชื่อนะ เอเลนดอร์กับอาดูอินกันนะคะปึ๊บกดกากบาทไปปึ๊บปึ๊บช่วงนี้นะคะ กล่อง ROV มันมาแบบเยอะมาก อันนี้คือเราอัปเดตให้แบบใหม่ๆสุดๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีเบลอๆบ้างนิดนึงนะ
ปื๊ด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 ก็จะเป็นเตี่ยวเซียน skin นี้นะคะ เป็น skin ระดับ limited ซึ่ง skin เนี้ยเป็น skin ที่เขาเรียกว่าเป็น skin ที่ rare แล้วก็หายากมากทุกคน เออใช่ไหม มันหายากสมชื่อจริงๆไหม ก็จะมีประมาณนี้นะคะกับ skin ตัวเตียวเซียน เออภาพอาจจะค้างนิดนึงนะ ค้างไหม ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกับตัวเตียวเซียน เอ้ย ของกับตัวลอเรียลนะคะ ซึ่งคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่อาจดึกมาก อาจจะรู้สึกเบลอๆนิดนึงนะคะ อ่ะ มาถัดมานะคะ เราก็จะอยู่กันที่ตัวตอสอนะคะ เตียวเซียน ก็จะเป็น skin เตียวเซียนตัวฮาโลวีนนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเขาจะเยอะไปไหน เออ ก็ skin นี้นะคะ ก็จะมาในช่วงเทศกาลฮาโลวีน แต่ช่วงนี้ก็เพิ่งเห็นมันกลับมา เอ้ย อ่า ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัว assassin ที่ไม่ได้จับเลยนะคะ <laughs> ก็จะเป็นตัว เออ ตัวเอเลนดอร์ไปไหนเนี่ย เอเลน อ๋อ เอเลนดอร์มันคือ carry ไง เออ เราจากที่เราบอกนะคะ คลิปนี้อาจดึกอาจจะมีเบลอกันบ้างนะ นี่ อ่า ก็จะเป็นเอเลนดอร์ limited ส้มนะคะ ซึ่งตอนช่วงเอเลนดอร์มาแรกๆเนี่ย ราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบ คูปอง แต่อันนี้ก็คือซีซั่นที่แล้วก็มาใน Royal Pass นะ ซีซั่นนี้ก็มาในเออกิจกรรมร้านค้าพเนจรสุดคุ้มอีกทีนะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นสาย fighter นะคะ ตัวที่ไม่มีใครเล่นนะคะล้อเล่น ตัวที่ไม่ค่อยมีใครเล่นก็จะเป็น skin ตัวอาดูอินประมาณนี้เป็น skin ระดับ legend สีส้มนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะคะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะรวบรวมราคาให้ท่านผู้ชมได้เอาไปสุ่มกันนะคะว่าสาม skin เนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วก็คุ้มไหมนะ ตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ระยะเวลาแค่ สาม วันเองทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ร้านจะได้อะไรบ้าง ก็จะมีกล่องท่าเต้นนะคะ หลักๆก็ที่เหลือก็จะเป็น skin สาม skin อ่า เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ ก็ skin ถาวรนะคะ สองจุดศูนย์ศูนย์ skin ถาวร เปอร์เซ็นต์ออกเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีคัมภีร์ขั้นสูง หกจุดศูนย์ศูนย์ ท่าเต้นนะคะ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ชิ้นส่วนรูนะคะ สิบจุดศูนย์ศูนย์ เอฟเฟกต์นะคะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ลูกแก้ว ยี่สิบ อิโมจิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คูปองเราจะได้อะไรบ้าง ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ เราคิดว่า skin อ่ะมันน่าจะออกตั้งแต่ มันน่าจะออกแค่ตั้งแต่ สองสามร้อย คูปองแล้วนะคะ กิจกรรมร้านค้าพเนจรอันนี้คือคุ้มมาก อ่า ใครแนะนำก็ลองไปสุ่มตามกันดูนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวกิจกรรมสั้นๆนะคะช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ มากดไปสุ่มหนึ่งครั้งแล้วเราก็จะได้อะไรได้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 เฮ้ยเราได้ rune เอ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวเราลองสุ่มไปอีกเก้าคูปองนะคะ ว่าเราจะได้อะไร ตื้อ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  skin ต้อง skin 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 เอ้ยได้อีโมจินะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเออเหมาหมดกระดานเถอะนะคะอ่ะแล้วราคาเหมาหมดกระดานนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพั สองร้อยเก้า คูปองนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะ ให้สุ่มหมดทุกกิจกรรมก็คงจะไม่ไหวนะคะ สำหรับใครที่อยากไปสุ่มตามนะ เราคิดว่า คุ้มมาก คุ้มแบบมันคุ้มมากนะคะ เป็นกิจกรรมเดียวนะคะ ที่เราการันตีในช่องเลยว่า เป็นร้านค้าพเนจรที่คุ้มมาก พันสองร้อย ได้สามสกิน แต่ละสกินก็คือระดับแรๆทั้งนั้นนะคะ ก็ลองไปสุ่มตามกันดูนะ หรือว่าใครออกตั้งแต่หนึ่งคูปองกับเก้าคูปองก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อ่าเราคิดว่าของมันน่าจะอ่าเข้ามาในคลังเลยนะคะ นี่อ่ะ ของก็น่าจะเข้ามาในในคลังอ่ะทุกคน <laughs> เนี่ยนะ มันจะเข้ามาในคลังเราเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาด กิจกรรม rov ใหม่ๆนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ